ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคน ก่อนอื่นก็ต้องขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฉุยฉาย Channel ก่อนเลยนะคะวันนี้ฉายจะพาเพื่อนๆทุกๆคนไปพบกับเพื่อนๆของฉาย ซึ่งเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะ เป็นเพื่อนที่ฉายรักแล้วก็คบกันมายาวนานมากนะคะ เป็นเพื่อนที่เรียกได้ว่าสนิทกันมากๆกลุ่มหนึ่งเลย ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเจอกันนะคะ แล้วก็อยากจะบอกอีกนิดนึงว่าวันนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์กันด้วยนะคะ เดี๋ยวฉายจะเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังเพื่อนหนึ่งคน ถ้าอยากรู้ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยจ้า ตอนนี้นะคะ น้องน็อตได้มารับเราแล้ว
เชิญนั่งจ้าเชิญนั่งจ้า
วันนี้พี่น็อตจะพาเราไปไหนคะ
ไปกินอะไรอ่ะบอบีฟใช่ปะ
ได้ เรากำลังลังเลกันอยู่ว่าวันนี้จะไปกินปิ้งย่างชื่อร้าน About Beef หรือว่าจะไปกินชาบูกรุบกริบสุกี้ตีน้อยราคาเบาๆ แต่อิ่มท้องนะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไง เดี๋ยวลองมากันครบๆก่อนแล้วค่อยตกลงกันนะคะ ส่วนตอนนี้เราก็เซอร์ไพรส์ปอใช่ไหมเราก็จะมุ่งหน้าไปเซ็นทรัลเวสเกตก็เดี๋ยวจะไปเลือกของขวัญให้ปอพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ ไปเจอกันที่ห้างนะคะ มาแต่งข้างหลังสวยมาก หรือว่าจะซื้อคันนี้เป็นวันเกิดให้ปอดี เป็นของวันเกิดน็อตว่าดีไหม
ไม่ไหวค่ะ
งั้นเรากลับฝั่งมาเป็นลินละกันเพื่อนเอากระเป๋าลินไปก่อน แต่ว่าจุดมุ่งหมายของเราในตอนนี้ก็คือกระเป๋า Charles & Keith นั่นเองนะจ๊ะ สวยไหมน็อตว่าอย่างไรบ้าง
1,490ก็โอนะ
เออสีดำใช้ง่ายไหนดูอีกฝั่งหนึ่งสิ
สีดำแบบอย่างนี้มันเรียบ
เออใช้ง่ายหรือจะยังไง
หรือจะเป็นใบนี้นะคะ กระเป๋าตังค์ทรงสั้น 990เท่าไหร่นะ 990เอาทรงยาวดีกว่าทั้งนั้นนะอีกนิดนึง
เอ้ยหันมาเห็นตรงนี้ก็คือสะดุดตามากๆ คือปอเป็นคนแต่งตัวแนวแบบว่าแนวเท่ๆลุยๆก็มีนะคะ แล้วใบนี้ก็มีสายยาวให้ด้วย ราคาเท่าไหร่นะ1,700
1,790
งั้นก็เก็บใบนี้ไว้เป็นตัวเลือกนะจ๊ะ
ไหนดูฝั่งข้างในไหนเปิด หนึ่งฝั่งก็จะเป็นช่องใส่อะไรได้บ้างใส่โทรศัพท์ได้ ใส่แป้งได้ ใส่ blush on ได้ มันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง นอกจากความเท่แล้วนั้น ก็มาเปิดจ้ะ อีกอันนึงก็จะมีสายยาวมาให้นะคะ ใส่เงินได้ตรงไหนวะ โอเค อีกฝั่งนึงอ่ะ โอเค
เราอยากได้ใบนี้นะวันเกิดเรา
<laughs> อันนี้คือการโปรยหินถามทางนะคะ
ไปดูน้ำหอมดีกว่า
ได้ ตอนนี้เวลาเร่งมากเพราะว่าจะ4 โมงแล้วปอจะออกมาแล้วเราต้องได้ของแล้วค่ะ เอาอะไรดีอ่ะ Charles & Keith หรือว่า Victoria's Secret หรืออะไรหรือว่า Body and Bath หรืออะไร เรียกอะไรวะ Bath and Body
Bath and Body
อันนี้ก็คือฉีดแล้วมี glitter แล้วก็หอมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปอจะชอบไหม ผัวรักผัวหลงผัวรักผัวหลง นี่คือรวมได้ตรงไหนบ้างคะ
ลงได้ทั้งบนนะคะแล้วก็คอลเลคชัน limited ด้านหน้า
อ๋ออันนี้ได้ด้วยเหรอ โอ้ Seduction นัว
เฮ้ยอ่ะกลิ่นอันเนี้ยหอมที่เนี่ยหอมมาถึงนี่เลย
โอ้ เงินกำลังจะม้วนออกไปกำลังจะม้วนออกไปกำลังจะม้วนออกไป
ถ้าเพื่อนๆซื้อของแล้วสามารถสมัครสมาชิกได้ฟรีด้วย แล้วก็บัตรสมาชิกนี้นะ สามารถใช้ร่วมกับหลาย ๆ ร้าน นั่นก็คือร้าน Bath and Body Works Nike Thailand แล้วก็ Michael Kors 3ร้านนี้
อ่า โอเค
ถ้า
อันนี้ไม่ต้องดูนะ
ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะให้น้องคนนี้เสื้อลาย polka dot ใครก็ไม่รู้แล้วก็มีห้อยไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วดูท่าเดิน <laughs> ไม่ให้เกียรติถุงวิกตอเรียเลยนะ <laughs> เอา pan นิดนึง ก็คือเดี๋ยวจะให้น็อตนะคะ แผนการของเราตอนนี้ก็คือจะให้น็อตเอาของไปเก็บที่รถ แล้วแจงกับปอ แจงกับตองก็จะรอปอที่หน้าแฟชั่น โซนแฟชั่น เราก็ไปเจอกันที่รถ ฮัลโหลเพื่อนมาแล้วอีกหนึ่งสมาชิก คนสุดท้ายของทีม
อ๋อ
โพสหนึ่งโพสหนึ่งผู้เทิร์นหนึ่ง ก็คือตอนนี้นะคะ เราได้ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเราจะไปกิน ปิ้งย่างกันที่ร้าน About Beef ร้านอะไรจ๊ะ
About Beef จ้า About Beef จ้า ไปร้าน About Beef ค่ะ
บอกก่อนว่าร้านนี้เป็นร้านปิ้งย่างก็มีทุกอย่างเลยให้กิน ทั้งเนื้อทั้งหมู ทั้ง
ตัดเริ่มเลยตัดซีฟู้ด
ทะเลซีฟู้ดทั้งแซลมอนต่างๆ
กูไม่ชอบระบบมันอะด้วยหน่วยความจำมันใช้ง่ายดีอะไรอะไรอย่างเงี้ย มันมีหน่วยความจำสองตัวที่มันแยกกันคือ memory card ใส่การ์ดได้กูชอบ
กูไม่ชอบ กูจัดเลยกูจัดมันทิ้งเลยไม่นะไม่มีไวรัสเครื่องแม่งมีไวรัสแม่งไม่รู้กี่เครื่องก็มีไวรัสก็จะมีแบบไวรัสตลอดกูอยากจะเข้าเว็บอะไรแบบมาดูนี่อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะไม่ได้ศึกษามั้งว่ามันควรจะแยกหน่วยความจำยังไงอะไรแบบว่า
แต่ แม่ความจำยังไงอะไรแบบว่า ให้โหลดก็โหลด
ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ About Beef
About
คือน้ำจิ้มน่ากินมากรสแรกนะคะ เป็นน้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็ไอ้ตรงกลางอ่ะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็อีกอันนึงอ่ะเป็นน้ำจิ้มเนื้อ
อันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มเนื้อ นัวนัวๆอันเนี้ย
นัวๆอร่อย
ดีกินกับเนื้ออร่อย
โอเค ต่อไปซีฟู้ด
อันนี้ซีฟู้ด
ให้ดูหน้าความแซ่บ
แซ่บแซ่บเลย อันนี้น้ำจิ้มแจ่ว อันนี้นัวเหมือนกัน อันนี้คล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้เหมาะกับเนื้อ อันนี้เหมาะกับหมู ไม่สามารถบอกได้
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
เดี๋ยวเขาจะเอาเตาลงให้
ย่างกุ้งก่อน
ไม่งั้นก็เตาหนึ่ง โอเค
อันนี้ย่างกุ้งอันนี้ย่างเนื้อ
เริ่มทานค่ะน็อตอันนี้เลยนะเนื้ออะไรนะ
Tenderloin
Tenderloin ที่น็อตขโมยไว้ อันนี้ก็คือกุ้งลอยน้องฟ้า อร่อยอ่ะ ซาซิมิชิ้นใหญ่มาก
ไม่ชวนกูย่าง
อร่อยเนื้อมาแล้วเนื้อมาแล้ว อันนี้เป็นกุ้งลายเสืออันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำธรรมดา Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ่ะพนมมือทุกคนพนมมือ
มีนามีนาเม
สักทีเหอะเดี๋ยวให้ปอเดาก่อนว่าข้างในคืออะไร
ดาวอ่ะ <laughs> ก็คือน่าจะเป็นพวกครีมน้ำหอมอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วจะถ้าเกิดเราเห็นเราอยากได้กางเกงใน <laughs> เราชอบใส่กางเกงใน
แสดงว่าเพื่อนเป้าเหลืองแล้วตอนนี้ กางเกงในต้องเปลี่ยน
ขอให้ปอมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้ผ่านเรื่องที่แบบว่า มัวนะคะขุ่นมัวในใจนะคะ สาธุ ก็ขอให้ชีวิตแบบ ชีวิตดีราบรื่น
อันนี้กูต้องตัดออก
ชีวิตดีราบรื่นแล้วก็เติบโตในหน้าที่การงาน แล้วก็เลี้ยงกูด้วยถ้าเกิดกูลำบาก
ขอบคุณเพื่อนทุกคนค่ะที่อยู่กันมาแบบว่าเกือบจะครึ่งชีวิตแล้วอ่ะ
ทศวรรษที่แล้วนะคะ
ขอบคุณเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมาตลอดอยู่ข้างๆกันไม่ว่าจะเจอว่าอะไรสามารถรับฟังได้ทุกเรื่องคุณจริงๆจากใจรัก
เอาแต่ก่อนนะคน
ชื่อปอนะคะ
เราก็ขอให้ปอมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นเพื่อนรักกันตลอดไปคบกันไปยันจนแก่จนเฒ่าจนหัวงอกไปด้วยกันดีแล้ว
โช น
เอาชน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 
เกลียดอ่ะเกลียดอ่ะ
ขอบคุณมากนะขอบคุณมาก
โอเคเอาไปเลยกูให้มึงเอาไปเลยมึงเลือกเองเอาไปเลย
จ่ายเองเลือกเองได้เอง
กูก็มัวแต่เดิน
เอาค่ะมอมนะคะ
นะคะ กลิ่นปลอมเชลมาเลยกลิ่นนี้
อันนี้เป็น
น่ารักกล่องมันดูดีมากเลยค่ะ
limited
อุ้ยดีอ่ะ
เป็นไงคะมีอะไรบ้าง
อันนี้เป็น ครีมอาบน้ำ
กำลังหมดอยู่พอดีค่ะตอนนี้
อันนี้เป็น
ใส่น้ำหอมแล้วสิวขึ้นหัว
น้ำหอมแหละ น้ำหอม
เป็นไปได้
อันนี้เป็นครีมค่ะขอบคุณนะคะ
อ่า ค่ะ
รักเพื่อนทุกคนเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้หอมหอมหอมฉุยเลย หอมฉุยฉาย ไหนมึงบอกมึงถ่ายเสร็จแล้ว
ก็ถ่ายไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปตัดเอา มันอาจจะมีแบบว่าบางช็อตอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ถ่าย
ด่าเลย
ตอนนี้เพื่อนๆไม่ฟังเราแล้วเราก็ไม่สนใจเราแล้วด้วยเราไม่เป็นที่สนใจอีกต่อไปเพื่อนได้ของขวัญแล้วเพื่อนก็ทิ้งเราไปแล้ว ช่องฉุยฉายวันนี้ขอลากันไปก่อนนะจ๊ะกับบรรยากาศพระราม8ร้าน เจ้าพระยา
โคโค่
โคโค่ชาพยาแทนชื่อร้านค่ะต่างๆณจุดๆนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ